สวัสดีครับ เรามาพบกันกับคลิปฟาสามัญออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงแนวคิดสำคัญอีกแนวคิดหนึ่งของการจัดกระบวนการกลุ่ม ก็คือแนวคิดเรื่องการกดขี่ระดับจิตสำนึก เราอาจจะเคยพบกับพฤติกรรมต่างๆของคนในกลุ่มที่แตกต่างหลากหลายกันไป ซึ่งมันอาจจะมีคำอธิบายถึงพฤติกรรมต่างๆ ว่าอาจจะเกิดมาจากการเลี้ยงดูประสบการณ์ในวัยเด็ก ความเป็นเพศความเป็นวัฒนธรรมต่างๆหลากหลาย แต่ว่าแนวคิดเรื่องการกดขี่ในระดับจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นการพยายามที่จะอธิบายพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ต่างๆ ว่ามันมีผลมาจากการกดขี่ของสถาบันต่างๆในสังคมของเรา จนกระทั่งมันฝังเข้าไปอยู่ในระดับจิตสำนึกของพวกเรา ผู้มีอำนาจเขาใช้สถาบันต่างๆเนี่ยเพื่อผลิตซ้ำความเชื่อในสังคม เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับการกดขี่ของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโง่จนเจ็บ ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน ไม่เลือกงานไม่ยากจน ผู้ชายคือช้างเท้าหน้านะครับแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้ เราอยู่ในสังคมที่ผลิตซ้ำความเชื่อเหล่านี้จนเราเชื่อว่านี่คือเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันมีปัญหาก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเองนี่แหละที่ปรับตัวเข้ากับโลกไม่ได้ เรารับความเชื่อเหล่านั้นเข้ามาไม่เพียงแต่ว่าจะเอามากดขี่ตัวเองแต่ยังเอาไปใช้ในการกดขี่คนอื่นผลิตซ้ำความคิดเหล่านี้ต่อเนื่องไปอีกด้วยในสภาวะเหล่านี้เนี่ยเราเรียกมันว่าการกดขี่ในระดับจิตสำนึกในทางจิตวิทยาเนี่ยอาการแบบนี้มันเรียกว่า internalized oppression หมายถึงการที่เราเนี่ยรับทัศนคติที่มาจากสังคมที่กดขี่และไม่เท่าเทียมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเราของวิถีชีวิตของเราและค่านิยมของเราการกดขี่ในระดับจิตสำนึกมันทำงานอยู่ภายในตัวของเราภายในตัวของผู้ถูกกดขี่สั่งสมยาวนานผ่านสถาบันทางสังคมผ่านประวัติศาสตร์และคนรอบตัวของเรามันส่งผลให้ผู้ถูกกดขี่มีสภาวะที่ไม่พึงประสงค์อย่างน้อยเนี่ยนะครับมีสี่เรื่องเรื่องแรกเลยคือเชื่อว่าความไม่เท่าเทียมเนี่ยเป็นเรื่องปกติคือผู้ถูกกดขี่เนี่ยจะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยควรจะอยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบหรือว่าไม่เท่าเทียมไม่ยุติธรรมการเรียกร้องความเท่าเทียมเนี่ยเป็นการเรียกร้องที่มากเกินไปแล้วก็ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นในสังคมเสียด้วยซ้ำเมื่อเราเชื่อว่าระบบที่ไม่เท่าเทียมแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นสิ่งที่มันอยู่มานานแล้วเราก็อยู่กันมาได้อยู่กันมาแบบนี้แค่นี้ก็ดีแล้วเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็จะไม่สงสัยไม่ตั้งคำถามแล้วก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำเป็นเรื่องที่สร้างความวุ่นวายแล้วก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกหนักไปกว่านั้นเราก็จะเป็นผู้รักษาระบบนี้เอาไว้แบบเดิมด้วยซ้ำเช่นการโหยหาผู้นำที่ดีการลงโทษอย่างเด็ดขาดจากผู้กดขี่เพื่อให้สังคมมันสงบสุขการไปขัดขวางการเปลี่ยนแปลงต่างๆทางสังคม อันที่สองนะครับคือการเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ ไม่มีคุณค่ามากพอจะได้รับสิ่งดีๆ ไม่มีคุณค่ามากพอที่จะได้รับความยุติธรรมใดๆ แล้วก็คนอื่นๆที่เขาได้รับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าเขามีคุณค่าพอ เขาเก่งกว่า เขารวยกว่า เขาอยู่ในชาติตระกูลที่ดีกว่า เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า เป็นต้น ถ้ารู้สึกว่าเป็นทุกข์มากๆ บางทีคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ ก็จะพยายามที่จะไปแสวงหาการปลดทุกข์ส่วนตัว เช่นไปนั่งสมาธิ การไปเข้าหาศาสนาแบบหนีความจริงนะครับ หวังโลกหน้า หวังอนาคต เพราะว่ามันสิ้นหวังกับปัจจุบันไปเสียแล้ว ไปทำบุญ ไปเยียวยาบำบัดจิตใจส่วนตัว ไปท่องเที่ยว ไปเสพยา หรือว่าเข้าร่วมกลุ่มตามความเชื่อที่ช่วยปลอบใจของตัวเองได้ อันที่สามก็คือเราเชื่อว่าผู้กดขี่เราเนี่ยนะครับมีความเป็นมนุษย์ที่มากกว่า ก็คือกลายเป็นว่าเราเนี่ยมองผู้กดขี่เราเนี่ยนะครับเป็นต้นแบบอ๋อคนแบบนี้แหละที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่าดีกว่า แล้วเราควรที่จะพัฒนาตัวเองเลียนแบบเขาเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ดังนั้นเราจึงไปเลียนแบบผู้กดขี่โดยทำตัวเป็นผู้กดขี่เสียเอง เพราะว่าเราคิดไปว่าการทำเช่นนั้นมันทำให้เรามีความเป็นมนุษย์มากกว่า อย่างเช่นใช้อำนาจเหนือกว่าคนที่มีอำนาจน้อยกว่า หรือกลับกันก็คือกลายเป็นผู้ที่โอบอ้อมอารีทำบุญบริจาคข้าวของมีความเมตตาสั่งสอนปกป้องดูแล โดยที่บางทีเนี่ยก็ไม่ได้ฟังว่าคนอื่นเนี่ยเขาต้องการอะไรแบบนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้มุ่งไปที่การเปลี่ยนแปลงตัวระบบให้มีความเท่าเทียมมากขึ้น หรือหนักไปกว่านั้นเราก็อาจจะไปแสวงหาความวิเศษส่วนตัวให้รู้สึกตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น เช่นหาประกาศนียบัตรใบรับรองเยอะๆ ไปเรียนรู้วิชาลึกลับต่างๆ หายศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าวัตถุสิ่งของพิเศษต่างๆนานา อันที่สี่ก็คือการจ้องโจมตีกันเอง เราจะพบว่าผู้ถูกกดขี่จำนวนมากนะครับ มักจะนินทากันเอง ต่อว่ากันเอง ดูถูกกันเองอยู่เสมอ เพราะว่าเมื่อเราถูกทำลายความมั่นใจในตัวเองไปแล้ว เราก็จะแสวงหาความมั่นใจแบบอื่นๆนะครับ ในทางหนึ่งของเราก็คือทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น การจ้องโจมตีกันเองในระหว่างกลุ่ม ในระหว่างผู้ถูกกดขี่ด้วยกันเอง ทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างพันธมิตรในการต่อสู้ขึ้นมาได้ มันจะเป็นการทะเลาะกันเองมันจะเป็นการทะเลาะกันระหว่างกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการซุบซิบนินทา จับผิด ดูถูกสติปัญญาของกันและกัน แย่งพื้นที่ทำงานกัน บอกว่าฉันทำได้ดีกว่า แกเนี่ยทำแย่ มองหาจุดผิดของเขา แบ่งพรรคแบ่งพวก ดูถูก แปะป้าย ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่ผู้ถูกกดขี่ด้วยกันเอง นอกจากนั้นการสูญเสียความมั่นใจในตัวเองของเราเนี่ยนะครับ มันนำไปสู่การไประบายกับคนที่มีอำนาจน้อยกว่าเรา ทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันเอง เกิดการแบ่งแยกกันและกัน จะเห็นว่าการกดขี่ในระดับจิตสำนึกมันก่อให้เกิดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ทั้งในตัวกระบวนการกลุ่มเวลาที่เราทำจัดฝึกอบรมหรือในกระบวนการทำงานฟ้าเองจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องนิสัยส่วนบุคคลที่มันแย่เท่านั้นต้องมองลึกไปกว่านั้นว่านี่คือผลมาจากโครงสร้างที่มันกดขี่ฝังเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกของเรา ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะชวนให้พวกเราลองใช้เวลาทบทวนตัวเองดูนะครับว่าเราเคยเผชิญกับการกดขี่ในระดับจิตสำนึกตรงไหนบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างกับตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอไม่มีคุณค่าไม่คู่ควรกับบางสิ่งบางอย่างอะไรหรือเปล่าทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยอะไรที่มันทำงานกับเราอยู่นะครับอาจจะเป็นคำพูดของครูคำพูดของครอบครัวคำพูดของคนรอบข้างที่กระทำกับเราหรือว่าเป็นสิ่งที่มันอยู่ในสื่อมวลชนในหนังสืออะไรต่างๆนะครับเราลองสำรวจมันดูว่ามันทำงานอะไรกับเราในตอนนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมารู้เนื้อรู้ตัวเห็นเรื่องการกดขี่ในระดับจิตสำนึกแล้วก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็จัดกระบวนการการเรียนรู้จัดกระบวนการการประชุมที่ส่งเสริมให้แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะออกจากการกดขี่ในระดับจิตสำนึกต่อไปได้